นี่แหละคือกำลังใจของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญขุนพลพรรครวมไทยสร้างชาติ
จับมือกันประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติสีแดงสีขาวน้ำเงินภูมิใจเหลือเกินชาติศาสตร์กษัตริย์
กรุงเทพมหานครทั้ง 33 คนครับ นำโดยแกนนำคนสำคัญท่านอัศวินขวัญเมือง ท่านอนุชาบูรพชัยศรีสสหลายสมัยกรุงเทพมหานครสสประสิทธิ์มหามัดชื่นชอบคงอุดมชัชวาลคงอุดมสสทิติพัฒน์โชติเดชาชัยอนันต์ คุณทิพานันท์สิริชนะ
รวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติสีแดงสีขาว
สสบุญยอดสุขถิ่นไทย
ภูมิใจเหลือเกินชาติศาสตร์กษัตริย์
สมาชิกใหม่พรรครวมไทยสร้างชาติ คุณเนเน่รัตเกล้าสุวรรณคีรี ทนายบอลขอบคุณครับคุณพลัดครับขอบคุณครับคุณสุกลครับขอบคุณครับปานขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณประเวศแสวงสุขครับเขตเดิมผมเอง
มือกันประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติ
คนเหล่านี้คือนักการเมืองรุ่นใหม่ที่อาสามาทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติขอกำลังใจหน่อย
เมื่อวานตอนเย็นครับ คณะกรรมการบริหารพรรค รวมไทยสร้างชาติ ได้ประชุมกันเรียบร้อยว่าเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนำทัพพวกเราสู่สนามเลือกตั้งครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งบัดนี้ท่านมีอีกฐานะหนึ่งคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเดินหน้าประเทศไทย ท่านทำมาแล้ว ทำอยู่และจะทำต่อไปเพื่อพวกประเทศไทยทั้งชาติครับขอบพระคุณครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ
ไทยสร้างชาติขอประกาศบอกกันให้รู้เทิดทูนชาติศาสนา มหากษัตริย์ที่เราเชิดชู รักลุงตู่ขอกำลังใจไม่ขออะไรช่วยกันเชียร์ลุงตู่เชียร์เชียร์เชียร์ไปช่วยกันเชียร์รวมไทยสร้างชาติบอกกันให้รู้สู้สู้สู้ให้ทุกปัญหาแถมยังพึ่งพาได้ทุกเรื่องลุงตู่
ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณท่าน สมาชิกพรรคทุกท่านขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคขอบคุณท่านเลขาธิการพรรคกรรมการพรรคอะไรแล้วแต่ทั้งหมดนั่นแหละนะ โดยเฉพาะยิ่งสมาชิกพรรคทุกคนนะครับ ที่ ได้ให้เกียรติผมนะขึ้นมากล่าวบนนี้ นะ เพราะฉะนั้นถือว่าให้เกียรติผมเป็นอย่างยิ่งนะครับและที่กล่าวว่าจะเสนอผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ทราบมีใครขัดข้องหรือเปล่า มีไหมจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะ เพราะผมคงมีประสบการณ์บ้างพอสมควรนะในการบริหารนะเนาะแต่วันนี้ผมมีผู้ร่วมงานผม คือพระเอกทั้งหมดอยู่ข้างผมเนี่ย นะ มีนางเอกด้วยนางเอก วันนี้เราได้สมาชิกได้คนที่ร่วมมืออุดมการณ์ของเราเนี่ยของพรรคเราเนี่ย400 ท่าน เมื่อกี้ก็เห็นคร่าวๆไปแล้วนะครับอีสาน133ภาคเหนือ68ภาคกลาง106ภาคใต้60กรุงเทพ33ท่าน ต้องขอบคุณทุกคนที่ตัดสินใจมาอยู่ร่วมกับเรารวมไทยสร้างชาตินะครับครบทั้ง400เขต วันนี้ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นพอสมควร นะตื่นเต้นก็คืออะไรคือได้พบสมาชิก ครบทั้งพรรคคนเหล่านี้แหละครับที่รับทราบว่าคนแต่ละยุคแต่ละวัยเขาคิดอะไร สิ่งที่สำคัญสุดคือเขาคิดอะไรแล้วเราจะทำอะไรให้เขาบ้าง จะทำได้มากน้อยแค่ไหนเพราะนั้นพวกเรายืนยันว่าเราจะปรึกษาหารือกันเราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันเพื่อให้คนทุกรุ่นทุกวัยของประเทศไทยเดินไปข้างหน้าได้ ตามวิสัยทัศน์ของพวกเรานะครับเราต้องเดินไปสู่เดินหน้าไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นคือยุทธศาสตร์นะครับของเราประชาชนคือหุ้นส่วนใช่ไหม เพราะไอ้คนตรงเนี้ย มันต้องทำให้ทุกคนเขามีความสุข ไม่ใช่บริหารธุรกิจ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ ต้องมีนโยบายที่จับต้องได้และถูกต้องตามกฎหมายทุกประการทั้งหมด400คนเนี่ยจะร่วมคิดไปกับผม นะร่วมกันทำไปกับผมวันนี้ผมก็นึกไปเล่นๆเมื่อกี้ก็กระซิบไปหัวหน้าไปเมื่อกี้เนี่ย เอ๊ะถ้าเรามี400คนเนี่ยไปนั่งในสภาทำไงวะเนี่ย แต่เราจะไม่ทำเหมือนคนอื่นเขาทำใช่ไหม เราจะร่วมกันคิดร่วมกันทำ ร่วมกันทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจใช่ไหม นั่นเขาเรียกว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายวันนี้ผมได้รับเกียรตินะจากสมาชิกทั้งหลายเขาคัดเลือกมาเนี่ยมาก็ขอให้เกียรติขอแจ้งให้ทราบว่าแคนดิเดตเบอร์2ของพรรคผม ก็คือท่านพีรพันธ์ นะ โอเคไหมโอเคไหม โอเค นะขอบคุณนะท่านก็ทำงานหนักมาพอสมควรในการทำงานถือว่าหนักละถือว่าหนักมากในการที่กว่าจะรวมทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ และเลขาพรรคก็ใครพี่ขิงอยู่ไหนพี่ขิง โอเคทั้งหมดเราต้องก้าวไปด้วยกันก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วเราก็จะไม่ทันเขา วันนี้หลายอย่างมันฟื้นคืนขึ้นไปแล้วฝ่ายเศรษฐกิจเราก็มีผู้มีประสบการณ์มากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศขอให้เชื่อมั่นแล้วกันขอบคุณครับ
ขอประกาศบอกกันให้รู้เทิดทูนชาติศาสนา มหากษัตริย์ที่เราเชิดชู รักลุงตู่ขอกำลังใจ ไม่ขออะไรช่วยกันเชียร์ลุงตู่เชียร์เชียร์เชียร์